นะคะเป็น อี พี สองนะคะ เพราะตะกี้เมมเต็มนะคะ ต่อมานะคะเป็นของคุณสุนิชาสุรินทร์นะคะ อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะส่งแบบลงทะเบียนนะคะ สั่งเป็นมาม่ารสเย็นสองห่อนะคะ เอ้ยมาม่ารสชีสสองห่อแล้วก็เป็นอันนี้เป็นสติกเกอร์ของแถมค่ะ ต่อมานะคะเป็นของคุณกชามนนะคะ พานแก้วนะคะ อยู่จังหวัดอำนาจเจริญส่งแบบ อี เอ็ม เอส นะคะ สั่งเป็นมาม่ารสเผ็ดหนึ่งห่อแล้วก็เป็นปังปอนคาปิ แล้วก็สติกเกอร์ของแถมค่ะ ต่อมานะคะเป็นของคุณปิยะวันราวันนะคะ อยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะคะส่งแบบ อี เอ็ม เอส สั่งมินิหนึ่งโหลนะคะ นี่นะคะประมาณนี้นะคะ นี่นะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็นสติกเกอร์ของแถมค่ะ ต่อมานะคะเป็นเด็กหญิงพัชราพรอินทรชูนะคะ อยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ สั่งเป็นวาฟเฟิลหนึ่งเป็นมินิ English Bread หนึ่งแล้วก็เป็นสติกเกอร์ของแถมค่ะ ต่อมานะคะเป็นของคุณธนวันน้อยบุงค้านะคะ อยู่จังหวัดชลบุรีสั่งแบบ อี เอ็ม เอส นะคะ ก็สั่งเป็น toast หนึ่งพีชหนึ่งแล้วก็สติกเกอร์ของแถมหนึ่งนะคะ ต่อมานะคะเป็นนางสาวนภาวันภูเมืองแก้วนะคะ อยู่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ สั่งเป็นเค้กนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ก็แล้วก็ปาวามิลลี่ เป็นคุกกี้อย่างนี้นะคะ แล้วก็เป็นกล้วยค่ะ อันนี้เป็นชมพู่นะคะสองอันแล้วก็ปาวามิลลี่หนึ่งค่ะ อันนี้เป็นสติกเกอร์ของแถมนะคะ ต่อมานะคะเป็นของคุณณัฐนิชาปันนานะคะ อยู่จังหวัดตากนะคะ ส่งแบบลงทะเบียนนะคะ ก็สั่งมินิทั้งหมดนะคะหกโหลนะคะ ก็พวกนี้นะคะ เดี๋ยวจะหย่อนให้ดูเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าโยนแรงขออภัยนะคะ เพราะมันลึกอยู่ ประมาณนี้เลยนะคะ ต้องเร็วๆหน่อยเนาะ เพราะเดี๋ยวเมมจะเต็มอีกนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็แบบเป็นแพ็คด้วยนะคะ ก็รวมทั้งหมดเป็นหกโหลนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ และก็สติกเกอร์ของแถมนะคะ ต่อมานะคะเป็นของคุณมนทิชาปั้นนาคนะคะ อยู่จังหวัดอยุธยานะคะส่งแบบ อี เอ็ม เอส นะคะ ก็สั่งเป็นหมวกหนึ่งใบนะคะ แล้วก็เป็นมินิโรยัลซอฟสองชิ้น ตัวหนีบหนึ่ง แล้วก็แบบนี้หนึ่งนะคะ และหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นสติกเกอร์ของแถมนะคะ ต่อมานะคะเป็นของคุณภัทรพรอินทอินทรวงศ์นะคะ อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะสำหรับ อี เอ็ม เอส นะ ก็จะสั่งเป็นขนมกล่องนะคะ แล้วก็จะเป็นพวกของเล่นนะคะสองขนมกล่องสองนะคะ อย่างละสองนะ แล้วก็จะเป็นเบียร์ชินจังหนึ่ง จะเป็นอันนี้จะเป็นขนมซองนะคะ แล้วก็จะเป็นเบียร์เด็กสองซองนะคะ แล้วก็จะเป็นสติกเกอร์ของแถมค่ะ